ใครบอกเก่าๆวิ่งแทงไม่ได้ นี่ครับ เจอกันครับราชบุรี ขาออกแหลมฉบังครับขาออกแหลมฉบัง วันนี้รถหนาแน่นนะฮะ เมื่อฮอดมือนี้ ก็คือ สถานะ เริ่มสอง เริ่มเดินทางกันต่อครับ ด้วยความเร็วแสง กับชลบุรีกันครับ สุดยอดครับ บรรยากาศในรถอบอ้าวมากครับรถไม่มีแอร์นะฮะรถเก่าๆครับแต่ทำเงินได้ครับอย่าไปซีเรียสมากมาย ของแท้ของแท้ แล้วเจอกันครับชลบุรีครับ อีกสักพักหนึ่งก็ขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วไปครับตอนนี้เราอยู่มอเตอร์เวย์นะครับ บรรยากาศถนนมอเตอร์เวย์ของไทยนี่สวยงามครับ วิ่งไปสักพักไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆง่วงก็จอดนอนครับไม่ไหวก็อย่าฝืนเด้อพี่น้อง ง่วงก็จอดพักครับผมอ้าว จ่ายตังค์แล้วไปกันต่อ รถเยอะมากครับเขตแหลมฉบัง ดูครับรถยังก็นอนนะ ดูครับทั้งขาไปและขากลับเลยครับดูว่ารถ เยอะไม่เยอะครับไว้ชมกันคลิปต่อไปนะฮะ